อายยังน้ำนองพร้อมกับรองสะพายพาดมา พอหอดป่าทามแล้วนะ น้องควันตาอย่าบอกพี่ชาย โน้นนั่นโน้นนี่ ก็มีเครือมันมากมา
ใช่เจ้าภาพนี่ดาบ
ย มีความ
ฮะ
ใช่เจ้าภาพนี่
หวังดีเหลือหลายน้อง พี่ชายจะพาน้องแม่
เอา
โอ้ยทั้งขยะ
สาวป่าทาม
ไปจังไหนอยู่ดีไม่แห้ง
จะเปลี่ยนลอย
บ่มีแต่กระตังใส่
ใช้เงิน
ค่อยๆพูดมันตอนน้องพูดสู่นั้น
โอ้โถ เงินบ่มี
ไอ้จอจันถ่ายภาพเห็น
ไม่ดาบหา
ครับผม
ชัดมา มุมตา
ครับผม
ไกลบอกทางสูงใจ ไปหน้าบางบา กินขอบฟ้าแห่งไรเด้อนางแม่สาวป่าทามนั่งเสียงเธอ
อ่ะ 3 1,000 เมตร มันสิเมิดแล้วระบบใส่ระบบ
เอาคนตาย
อ่า
งามหลายไอ้บอกเคยลืมสาวรัตนาบุรีแห่งคือเป็นน้ำหยดย้อยบอกเคยแพ้ไป
30ได้หลายเติบอยู่
ผู้สาวตาถูกเป็นงามจนพูดแม่แก้มป่วยรวย สาว
100เป็น1 กิก
สาวสวยยิ้มหวานเสียด้วย
แม่น
ตราดึงใจ
หลายหลายหลาย ครับ
สาวลาสีสไล
มันบ่รู้จักเมื่อดอกอะเป็นเม็ด มันเป็นเม็ดมันบ่รู้จักเมื่อดอกเขาว่าความเร็วมันดอกนั่น
สาวที่อำเภอความพักใจยังบ่อยาก ใจหาไป เมื่อมาพอเจ้า
เออนั่นละเดี๋ยวก็หมด
คนงาม
แต่ได้ นานอยู่ได้นานอยู่
ด้วยน้ำใจ หากแล้วสาวลาสีสไลลูกขอบอนไหวพอดมผู้ดิน
โอเค
ไอ้นักข่าวอยากที่ว่ากับเขาเป็นแฟนไอ้ทาง มองแทนมาทำงาน เดือน มีแต่ใจสำนี คนดีคงบ่คุณเชื่อ ไอ้หนุ่มนักข่าวคนละเมือง ขอวอนเอาโปรดจงเห็นใจ
พอเลือดพอรอดพอรอดประกาศนะครับพอรอด เรื่องขันทีนะครับ ไปหาที่รถด้วยครับพอรอดเรื่องขันทีนะครับไปหาที่รถด้วยนะครับหา ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับเสียงตบมือ นะครับสำหรับติ๊บนะครับติ๊บนี่ติ๊บร่วมนะครับ รับผู้เดียวแต่ว่าติ๊บร่วม บอกข้างหลังไว้ข้างหลังจิตใจหายนะ ครับขอบพระคุณหลายๆครับที่ว่าเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายเนาะนะครับตั้งใจอยากมาผ่อนคลายสองพี่น้องนะครับ เพลงที่ผ่านไปเมื่อกี้ซื้อเพลงมาลงมาขาวสาวมันแซงเอาขอเสียงสาวมันแซงนะครับ
โอ้ยหน่อยแม่สาวมันแซง ผมว่าพ่อแม่ดอกนั่งนี่ต้องพูดมันแซงเป็นระยะหน่อย80%เอาขอเสียงสาวมันแซงนะครับ สั่นแม่จะไปคือคนพูดมันแซงเป็น
บ่หันบ่ได้มา
บทเพลงต่อไปครับถึง